อน ผมคือมินิโดเรมอน
โดลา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 
อืม
โดลา
งูยักษ์ยังไงล่ะนี่นะอ้วนกลมดิกไปเลยล่ะ
อ๋อ เหรอเหรอเอ๋ยหือ
แต่ว่ารู้สึกแย่ใช่ไหมที่ต้องโดนบังคับให้ไปด้วยอ่ะขอร้องเลยโดเรม่อนนายไปด้วยกันนะ
เฮ้ยโชคร้ายนะเดี๋ยวฉันจะต้องออกไปตามหามีแค่จังด้วยกับธรรมคุงนะ
ฮะ เออ เพื่อนแมวของนายเหรอ
อืมหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ตั้งสามวันแล้วล่ะ
หูย
อืม
แค่นั้นไม่เห็นต้องสนเลยนี่
ไม่ให้สนได้ยังไงเล่านี่มันเกี่ยวพันกับชีวิตทั้งชีวิตเลยนะ ธรรมคุงเราไปกันเถอะ ไปตามหากัน
เอาไปซะแล้วนี่ถ้าฉันโดนงูยักษ์กินน่ะฉันจะตามไปหลอกหลอนนายนะโดเรมอน
โอ้ยช่วยไม่ได้นะ เฮ้ย
ตาเอ๋โดลา
ฮ่า
โดลา
มินิโดเรมอนก็คิดซะว่าเป็นรุ่นขนาดเล็กของฉันก็แล้วกันนะ ถ้าอยากจะให้ช่วยก็สามารถเอาอะไรก็ได้ออกมาจากกระเป๋าเลยล่ะ
โดลาโดลา โดลาฮ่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 า ฮ่าฮ่าโดลาโดลา
อืมนี่โนบิตะเจ้าตัวเล็กนี่เอาของว่างออกมาได้หรือเปล่าหิวอ่ะ
อ๋อ
ของว่าง ได้หรือเปล่า
โดลา โดลา
อ๋อชุดตัวน่ากินน่ะ
อืมโดลาโดลา
ซาลาเปาเกาลัดเหรอ
อุ้ยเล็กนิดเดียวเอง
เล็กกระจิต
อ่ำงำงำ
ว้าวจิ๋วแต่แจ๋วอร่อยมาก
อืมอืมอืม
อืมเดี๋ยวขอลองหน่อยนะเอา
โดลางำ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 
เอาเอาแล้วกัน กินส่วนของฉันเกลี้ยงไปหมดเลย
งำ
เฮ้ย
นะ
อย่าโดน
โอ้ย
อ่ะ
โดลาโดลาโดลา
เอาเอาเอาแล้วจะไปไหนนั่นน่ะฮะ
โดลา โดลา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 
อันตรายนะ
โดลาโดลา โดลา
อันตรายอย่าไป
โดลา
อย่า
โดลา
ฮะฮะฮะ เลย
โดลา โอ้ย
อ่ะ
โดลา โดลาโดลา
เอาเอาเอาแล้วจะไปไหนนั่นน่ะฮะ
โดลา โดลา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 
อันตรายนะ
โดลาโดลา โดลา
อันตรายอย่าไป
โดลา
อย่า
โดลา
ฮะฮะฮะ เลย
โดลา
เออช่วย
โดลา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 
อืม นี่จนป่านนี้เจ้างูยักษ์ยังไม่โผล่หน้าออกมาให้เห็นเลยสักนิดเดียวอ่ะ
ท่าทางสงสัยมันคงจะกลัวแอนละมั้งเนาะ
เฮ้ยคงงั้นแหละโอ้ จริงด้วยถ้าปีนขึ้นไปบนต้นไม้อาจจะมองเห็นว่ามันอยู่ไหนก็ได้นะ
นั่นน่ะสินะ
เอาละมาแข่งกันดีกว่าอ๋อ มาเลยยิว
อ่ารอฉันด้วยที่แอนเดี๋ยว
อ่ะอ่ะจึ๊บอ่ะจึ๊บเฮ้ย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 ปีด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 
รอด้วย เฮ้ยเฮ้ยกระดึบกระดึบ
ดาลาดาลา
เอ้ยรอเดี๋ยวสิ
ดาลาดาลา
อ่ะ เฮ้ย ฮึบ
ดาโยดาลา
ฮึบ ฮะ เฮ้ยโอ้ย เสียงอะไร โอ้ยออกมาแล้ว
อะโดลาอนาคอนดา อะโดลาโดลา
ปืนใหญ่อากาศเฮ้ยแต่ว่าทำไมมันเล็กจิ๋วเดียว
อะโดลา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  กวกวกวกกวก
เฮ้ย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  เออ เออ
ไอ้ยา เอ้ยนี่แน่ โดลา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 
เฮ้ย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 
นี่ก่อนนี่ก่อน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
มันมีอยู่จริงๆนะงูนะมันขนาดใหญ่ขนาดนี้อะ
เฮ้ยก็ธรรมดาไม่ใช่เหรอแค่นั้นน่ะ
เออแล้วประมาณนั้นที่ไหนแค่ไหนก็มีอ่ะ
มันมันไม่ใช่ไม่ใช่ความยาวแต่มันเป็นขนาดความใหญ่ของลำตัวมันน่ะ
ฮะ
ฮะ
เอ้ย
มันจะไปมีงูใหญ่สักขนาดนั้นได้ยังไงกันเล่าโม
เฮ้ยอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดก็ได้นะ
เออขนาดนี้ขนาดนี้มั้งเออ
มาได้ยังไม่เห็นแม้แต่ไส้เดือนเลยอ่ะ
ว่าแล้วงูยักษ์ไม่มีอยู่จริงหรอกเนาะ
นั่นน่ะสิ
นายก็แย่เหมือนกันน่ะหนีไปคนเดียวแบบนั้นแถมยังไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่างหากเลยด้วยอ่ะ
โดลาโดลาโดลากลัว
มัวแต่โดลาโดลาอยู่นั่นน่ะ
อาโดลาอานาคอนดา
อะไรเหรอ อ๋อ
อาโดลา
อ๋อจะสำนึกผิดได้ยังไงเนี่ย
โดลาโดลาอานาคอนดา
อะไรโดลาโดลาอยู่นั่นแหละ
โดลาโดลาโดลา
ข้างหลัง ข้างหลังมีอะไร
เอ้ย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 
ไหนไม่เห็นมีเลยอะ
โดลาโดลา
ฮะ ตรงนี้เหรอ
นั่นนั่นนั่น
เออก็ไม่เห็นมีอะไรอีกแหละหลอกฉันทำไมเหรอเนี่ยฮะเอ้ย
นี่ใหญ่แบ้งใหญ่แบ้งเลยใหญ่แบ้งเลย เอาล่ะ กินแล้วนี่แน่ไอ้
อ้าว โอ้โถยทำอะไรลงไปเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่า
เอ้ย
เงาอะไร
หา
เงา เงาเงา งู
โดลาโดลาหนีก่อน
ตามมาติดๆเลย
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย อ่าอันนี้แหละ อันนี้แหละหนีเร็ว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 
เข้าไปไม่ได้อ่ะเฮ้ย โอ๊ย
เฮ้ยนี่แน่อังติ๊กอังติ๊กเลยนี่แน่
โอ๊ยไอ้ยี่ เฮ้ย
นี่
ไปกันเถอะ
ไปแล้ว เฮ้ย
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 โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เหนื่อย
เฮ้ย
ทำไมต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ด้วยอะ
เฮ้ย
พอได้แล้วแทนที่จะสร้างประโยชน์แต่กลับทำให้เดือดร้อนซะนี่
เฮ้ยยังไงโดล่ะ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 
อยากจะทำแล้วก็ทำตามใจไปเลย
อ่ะโดล่ะโดล่ะแหละ
นี่
ฮึอืม โดล่ะเอ๊ะเอ๊ะ อืมโดล่ะ โดล่ะโดล่ะฮะ นี่ นี่น่ารักจัง
ไม่ได้อยากจะพาเจ้านั้นมาสักหน่อย แล้วก็ไม่ได้อยากจะมาที่นี่เหมือนกันแหละ
โดล่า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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บอ๋อ
เรารีบกลับดีกว่า ฮะเสียงอะไร ฮะ อะไรอ่ะ หืม อ๋อแมว เอาละละไม่ต้องกลัวนะ ฮะ บาดเจ็บอยู่นี่นะ เอาละ ไม่เป็นไรแล้วนะ อ่ะ แล้วทำไมนายถึงได้มาอยู่ในที่แบบนี้ได้อ่ะ
โดล่าโดล่า
ฮะ
โดล่า
เฮ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ย อ้า อ้า
อย่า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 โดล่าโดล่าโดล่าเฮ้ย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  อย่า อย่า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 
เฮ้ย ทำไมเลื้อยเร็วจังเลย
โดล่าโดล่า
มินิโดล่า
อย่าอย่าโดล่ากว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 ่าเฮ้ยเฮ้ย โดล่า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  โดล่า ยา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 ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
มินิโดรา
ดาโดล่าโดล่า โดล่า
มินิโดราประตูไปที่ไหนก็ได้
โดล่า
ไปยังกรงในสวนสัตว์
นี่
อืม
โอ้ตายแล้วตายดู
เฮ้ยสุดยอด
มาได้ยังไง
สิ
ได้ไงอ่ะฮะ
เนี่ย
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่นี่ดอลลา
<laughs> ดีจังเลยนะมินิโดราขอบคุณมากเลยนะ
โดล่าโดล่า
<laughs>
จับงูยักษ์ได้เหรอ
ฮะจับงูยักษ์ได้เหรอ
อืมตอนนี้มันอยู่ในกรงในสวนสัตว์แล้วล่ะ
เฮ้ยเรื่องไร้สาระแบบนั้นจะมาเชื่อได้ยังไงอ่ะไม่เชื่อหรอก
ใช่จริงๆแล้วคุณจะจับได้แค่ไส้เดือนตัวใหญ่ละมั้ง
นี่จริงๆนะพวกเราสองคนจับตัวมันได้แล้วเนอะ
โด โดลาโดลาโดลา เมียวเมียวเมียว
เอ้ยนั่นมิเคใช่ไหมะ
เมียวเมียวเมียว
งั้นลูกแมวตัวเมื่อกี้ก็คือไม่แค่จังที่ทามาคุงตามหาอยู่ใช่ปะ
ใช่แล้วล่ะขอบใจมากนะที่ช่วยเอาไว้อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเราไม่เป็นไร
โดลาโดลา
อ๋อแล้วก็ตอนที่ฉันไม่อยู่อ่ะพวกนายไม่เป็นอะไรกันใช่ไหม
อ๋อแน่นอน
โดลาโดลานี่นี่
อ๋อเหรอเหรองั้นเหรอเนี่ยฮะ
ใช่
ฮ่า
<laughs>
ฮ่าฮ่า